รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
All New Isuzu D-Max พลานุภาพพลิกโลก ผ้าเบรกเบนดิก New MG Extender กระบะพันธุ์ยักษ์ให้มากกว่าความแกร่ง รถยนต์ New Suzuki Swift Power You Up
สวัสดีค่ะ
พวกเราสองคนเช่นเคยเลยนะคะ ในรายการ
Motor Running ค่ะ ก็จะเจอเราแบบนี้นะคะ ทุกวันพฤหัสบดีค่ะ ตั้งแต่เวลา 5 ทุ่มเป็นต้นไป
ค่ะ แล้วก็ช่วงแรกของรายการนะคะ ก็คือช่วง Tech Time นั่นเองค่ะ Tech Time วันนี้นะคะ ก็ยังเหมือนเดิมเลยค่ะ เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับเทคโนโลยีต่างๆ วันนี้จะเอาอะไรมาฝากบ้างนั้นไปติดตามชมพร้อมกันได้เลยค่ะ
Lexus ประกาศแผนการปรับโฉมแบรนด์ Lexus โดยมีการเตรียมจัดตั้งศูนย์ธุรกิจและเทคโนโลยีแห่งใหม่ที่รวมแผนกพัฒนา การออกแบบเทคโนโลยีการผลิตและการวางแผน โดยใช้ชื่อว่า Shimoyama Technical Center พร้อมกับเผยภาพและรายละเอียดของรถต้นแบบรุ่นใหม่ Lexus LFZ Electrified Concept พรีวิวแนวคิดภาษาในการออกแบบใหม่ของ Lexus แนวทางด้านสมรรถนะของรถที่ใช้งานระบบขับเคลื่อนไฟฟ้า รวมไปถึงชุดระบบที่ใช้เทคโนโลยีชั้นสูงต่างๆ ซึ่งทั้งหมดนี้ Lexus วางแผนจะใช้งานในรถใหม่มากกว่า 20 รุ่นภายในปี 2025 การเปิดตัวมีขึ้นที่ Toyota City จังหวัดไอจิ ประเทศญี่ปุ่นเมื่อวันที่ 30 มีนาคม 2021 ที่ผ่านมาตัวรถอยู่ในรูปโฉมของรถ crossover ท้ายลาดแบบคูเป้ไลท์ งานออกแบบจะเน้นความเรียบง่ายสะอาดตาตลอดทั้งคัน ขนาดตัวรถมากับความยาวรวม 4,880 มิลลิเมตร กว้าง 1,960 มิลลิเมตร สูง 1,600 มิลลิเมตร ระยะฐานล้อ 2,950 มิลลิเมตร ชุดแบตเตอรี่แพ็คออกแบบการจัดวางใหม่เพื่อที่จะช่วยเสริมความแข็งแรงของแชสซี และก็ช่วยให้ตัวรถมีจุดศูนย์ถ่วงที่ต่ำลง รวมไปถึงช่วยลดแรงสั่นสะเทือนและลดเสียงรบกวนในห้องโดยสาร ห้องโดยสารออกแบบใหม่ทั้งหมดภายใต้แนวคิดทาซึนะ หมายถึงบังเหียนในภาษาญี่ปุ่น มุ่งให้ผู้ขับเป็นศูนย์กลางของรถ ใช้แรงบันดาลใจจากความสัมพันธ์ระหว่างม้ากับคนที่สื่อสารกันด้วยบังเหียนเพียงเส้นเดียว มีพื้นที่โปร่งโล่งเรียบง่ายในสไตล์มินิมอล และมี AI ทำหน้าที่เป็นผู้ช่วยเสมือนให้กับผู้ขับ และมีชุดระบบ Sound System ของแบรนด์ High-End Mark Levinson เทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์หรือ AI นั้น จะทำหน้าที่เรียนรู้พฤติกรรมของผู้ขับ และให้การสนับสนุนผู้ขับแบบเรียลไทม์ด้วยการสื่อสารในลักษณะเสียงพูด ซึ่ง Lexus นั้นเชื่อว่าจะช่วยให้การควบคุมมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นในขณะขับ เช่น การระบุเส้นทาง ให้ข้อมูลการจราจรไล่ไปจนถึงการจองโต๊ะในร้านอาหาร ในขณะที่การควบคุมรถด้วยฮาร์ดแวร์นั้น Lexus ได้ออกแบบให้มาตรวัดจอทัชสกรีนควบรวมกันเป็นโมดูลเดียว ส่วนฟังก์ชันในการสั่งงานระบบต่างๆ ก็จะรวมกันเอาไว้โดยรอบพวงมาลัย เพื่อช่วยให้ผู้ขับลดการละสายตาจากท้องถนน ชุดระบบสาธิตใหม่ที่ Lexus แนะนำในต้นแบบรุ่นนี้ก็คือระบบขับเคลื่อน 4 ล้อเจเนอเรชันใหม่ ใช้ชื่อทางการค้าว่า Direct 4 ตัวระบบสามารถควบคุมการทำงานของมอเตอร์ไฟฟ้าได้อย่างอิสระ แยกการควบคุมล้อหน้าหลังออกจากกัน ตัวรถจึงสามารถใช้งานได้ทั้งระบบขับเคลื่อนล้อหน้า ขับเคลื่อนล้อหลัง หรือ All Wheel Drive ตามแต่ละสถานการณ์ ซึ่งระบบจะควบคุมการจัดสรรแรงบิด หรือระบบขับเคลื่อนด้วยการประมวลผล ตามลักษณะการกดคันเร่ง หรือการควบคุมพวงมาลัยของผู้ขับ ชุดระบบบังคับเลี้ยวใหม่เป็นแบบไฟฟ้าตัดการเชื่อมต่อด้วยกลไกผ่านแกนพวงมาลัยออกไป ยังผลให้การตอบสนองโดยตรงระหว่างส่วนควบคุมพวงมาลัย และแรงขับเคลื่อนมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ช่วยให้ตัวรถมีมุมบังคับเลี้ยวแคบลง และก็มีความแม่นยำมากขึ้นในการตอบสนองต่อการขับในสภาวะต่างๆ เบื้องต้นชุดระบบขับเคลื่อนประกอบไปด้วยมอเตอร์ไฟฟ้าอย่างต่ำ 2 ตัว แยกหมุนล้อคู่หน้าหลัง ระบบส่งกำลังไม่ระบุ แบตเตอรี่แพ็คชนิดลิเธียมไอออน ระบายความร้อนด้วยของเหลว ความจุหรือความสามารถในการจ่ายไฟต่อเนื่อง 90 กิโลวัตต์ต่อชั่วโมง ชาร์จ 1 ครั้งวิ่งทำระยะทางได้ประมาณ 600 กิโลเมตร ตามมาตรฐาน WLTP กำลังสูงสุดผลิตได้ 536 แรงม้า แรงบิดสูงสุด 71.3 กิโลกรัมต่อเมตร อัตราเร่งอยู่ที่ 0-100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงภายใน 3 วินาที ความเร็วสูงสุดจำกัดเอาไว้ที่ 200 กิโลเมตรต่อชั่วโมง
ค่ะจบลงไปแล้วนะคะคุณผู้ชมในช่วง Tech Time ค่ะ ใครที่ชื่นชอบเทคโนโลยีนวัตกรรมดีๆ ติดตามได้ทุกต้นรายการของเราเลย
ค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวตอนนี้นะคะ ต้องไปพักชมโฆษณากันก่อนสักครู่แล้วเดี๋ยวกลับมาพบกับเรากันต่อช่วงหน้าค่ะ
All New Isuzu D-Max พลานุภาพพลิกโลก ถ้าเบรกเบนดิก New MG Extender กระบะพันยักษ์ให้มากกว่าความแกร่ง
ค่ะก็มาอยู่กับเราสองคนกันต่อนะคะ ในช่วงของทริปไดค่ะทริปไดสัปดาห์นี้นะคะพี่แหม่มจะพาไปทดลองขับรถยนต์รุ่นใดหรือว่าร่วมทำกิจกรรมดีๆ กับโครงการใดค่ายใดนั้นนะคะ ไปติดตามชมพร้อมกันกับเราตอนนี้ได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะสำหรับช่วงทริปไดวันนี้นะคะพี่แหม่มจะพามาสัมผัสนี่เลยค่ะกับค่ายโตโยต้า แน่นอนทุกคนรอคอยกับคำว่า Toyota Fortuner ซึ่งมาแล้วนะคะในส่วนของการปรับปรุงรุ่นพิเศษ อันนี้คือตัวของ Toyota Fortuner GR Sport แน่นอนคำว่าสปอร์ตมาเนี่ยบอกได้เลยอารมณ์ของแนวสปอร์ตหรือแนวมอเตอร์สปอร์ตถูกเข้ามาอยู่ในเรื่องของการดีไซน์ทั้งหมด สำหรับตัวนี้ต้องบอกว่าเป็นการ กลับมาอีกครั้งหนึ่งในส่วนของคนที่เป็นแฟนคลับ Fortuner รอคอย ซึ่งตรงนี้แหม่มจะบอกว่าถ้าถามว่าตัวนี้เขาไม่ได้มาตัวเดียว มีทั้งตัว Fortuner Legender ด้วย มีตัว GR Sport ด้วย และเดี๋ยวจะพาไปชมอีกตัวหนึ่งนั่นคือมาพร้อมกับชุดแต่ง Modellista ซึ่งตัวนี้พิเศษอย่างไร เดี๋ยวจะพาไปชม เดี๋ยวมาเริ่มตัวนี้ก่อนเลยกับตัว Fortuner GR Sport ถ้าถามแหม่มตอนนี้ เขามีการเปลี่ยนแปลงแน่นอนในเรื่องของกระจังหน้าที่ใช้เล่นเรื่องของสีดำเข้ามากันชนนะคะที่มีการเปลี่ยนแปลงในส่วนนี้ ถ้าถามตรงนี้นะคะ ส่วนเรื่องของไฟต่างๆ แหม่มมองว่ายังเป็นตัวที่ดีไซน์เหมือนเดิมมาทุกอย่าง และเจ้าตัวนี้นะเขาจัดมาให้ในส่วนของตัวนี้คือ ล้อเนี่ยมาที่ขอบ 20 นิ้วสำหรับตัว Fortuner เอาล่ะเรามาต่อด้วยเรื่องของตัวนี้อีกตัวหนึ่งที่มีการปรับนั่นคือเรื่องของช่วงล่าง เพราะว่าเจ้าตัวใหม่ตัวนี้เขามีการปรับช่วงล่างใหม่นะคะ โดยใช้โช้คอัพ monotube ซึ่งเดิมเนี่ยจะเป็นแบบ Twin Tube นะคะ แล้วก็ตัวนี้รวมถึงมีการปรับจูนสปริงใหม่ด้วย เพื่อเพิ่มความนุ่มนวลแล้วก็ลดการโค้งให้น้อยลงนะคะ ส่วนระบบการสะเทือนด้านหน้าเนี่ยยังคงเป็นแบบอิสระแบบปีกนกคู่นะคะ แล้วก็สำหรับด้านหลังยังเป็นแบบ four link พร้อม coil spring เหล็กกันโคลงนะคะ ซึ่งตัวนี้ก็มีการปรับปรุงเพื่อให้ได้ซึ่งความนุ่มนวลในการขับขี่ ตัวนี้ก็จะตอกย้ำนะคะว่าเป็นตัวรุ่นของ GR Sport ที่จะมีตัวโลโก้ GR Sport ตรงนี้มาแปะให้ด้วยนะคะ ตรงท้ายด้วยด้านหน้าด้วย แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีเรื่องของสปอยเลอร์หลังที่มีการดีไซน์มาใหม่ให้เรานะคะ อันนี้ทั้งหมด เดี๋ยวเรามาดูต่อนะคะ ในส่วนของทั้งหมดทั้งมวล ตอนนี้ด้านในจะกว้างจะน้อย และมีอะไรเพิ่มเติม และมีอะไรที่เปลี่ยนแปลงไปอีก เดี๋ยวมาตามดูภายในกันเลย เรามาต่อนะสำหรับเราจะมาดูเรื่องของภายในนะคะ ส่วนของตัวนี้คือ GR Sport เพราะว่าเขาเอามาโชว์แล้วให้เรา ดูรีวิวนะคะ ในส่วนที่เอามาโชว์สำหรับ Fortuner 2 คัน ที่เข้ามา สิ่งแรกที่เขาเปลี่ยนนะคะ นั่นคือเรื่องของ ต้องบอกก่อนเลยเรื่องของเบาะนั่ง เขาจะเป็นแบบเจาะรู เบาะนั่งนะ เบาะนั่ง แล้วก็พวงมาลัยนี่เป็นหุ้มหนัง คอนโซลเขาเปลี่ยนสีแล้วก็ต้องบอกว่าดีไซน์โดยรวมเนี่ยเป็นแนวสปอร์ตเพิ่มขึ้น อารมณ์ก็คือใช้โทนสีดำแล้วก็มีเรื่องของเดินตะเข็บแดงเนี่ยเห็นไหมเพื่อมาตัดให้เป็นอารมณ์ดำ สปอร์ตนะ ในส่วนนี้เท่าที่เห็นแล้วก็ อีกอันนึงเรื่องของแป้นคันเร่งแป้นคันเร่งแล้วก็แป้นเบรกนะคะ จะเป็นแบบสปอร์ตเลย ถ้าคุณที่เล่นรถแข่งจะรู้ว่าแป้นเป็นแบบนี้ อันนี้ที่เขาเปลี่ยน ไปเปลี่ยนเลย นะคะ แผนประตู ดีไซน์ ไม่ได้ว่าใหม่ มีการเปลี่ยน material เปลี่ยนวัสดุแล้วก็การเดินสี เดี๋ยวแหม่มขอไปลองนั่งข้างหลังต่อ ในส่วนของด้านหลังก็เหมือนเดิมค่ะ ยังถือว่า นี่ก็คือไซส์เท่าเดิมทุกอย่างเท่าเดิมนะคะ เรื่องของช่องแอร์ มีมาจุดนี้มี USB มาให้ นะคะ ด้านหลังก็เหมือนเดิม แถว 3 ก็พับเบาะได้นะคะ ก็จะเป็นลักษณะอย่างที่พับเป็นตัวอย่างให้สำหรับแถว 3 แถว 2 สบายสบายค่ะ 160 ได้อยู่ สบาย อันนี้มี ที่ รองแก้วให้ด้วยไอ้ที่พนักไม่ใช่ที่รองแก้ว นะคะ อ้าว มีที่ใส่ด้วย มีที่วางแก้วให้นะคะ จะเป็นลักษณะแบบนี้ กดให้สปริงออกมา ตรงนี้ในส่วนของ Fortuner เนี่ย มีทั้งในส่วนของรุ่น GR Sport นะคะ แล้วก็มีของ Fortuner รุ่น Legender และก็รวมถึง Fortuner รุ่นมาตรฐานนะคะ ที่จะมีเข้ามา ในส่วนของ Fortuner GR Sport ก็จะเป็นแค่ 1 รุ่นตัวเดียว 1 รุ่นย่อย ซึ่งจะเป็นอยู่ในส่วนของ 2.8 GR Sport เกียร์อัตโนมัติขับเคลื่อน 4 ล้อ แต่ถ้าเป็น Fortuner รุ่น Legender จะมี 4 รุ่นย่อย นั่นหมายความว่ามีตัวของ 2.8 Legender เกียร์อัตโนมัติ ขับเคลื่อน 4 ล้อ และก็ขับเคลื่อน 2 ล้อ และก็จะมีในส่วนของตัว 2.4 Legender เกียร์อัตโนมัติ ขับเคลื่อน 4 ล้อ และก็ 2 ล้อด้วยเช่นกัน พอไปที่รุ่นมาตรฐานมี 3 รุ่นย่อย นั่นคือ 2.4V เกียร์อัตโนมัติขับเคลื่อน 4 ล้อ และก็เป็น 2.4V เกียร์อัตโนมัติขับเคลื่อน 2 ล้อ แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งก็คือ 2.4G เกียร์อัตโนมัตินะคะ อันนี้คือสิ่งที่มาในครั้งนี้ค่ะ อ่ะคุณผู้ชมคะเรามาต่อกับส่วนในของที่เกี่ยวข้องกับ Fortuner ว่างั้นเถอะ ในส่วนตัวนี้ที่เขาเอามาโชว์นั่นคือในส่วนของ Modellista นั่นหมายถึงชุดแต่ง ที่เอาเข้ามาแต่งใน Fortuner นะคะ ถ้าสังเกตตัวนี้ตัวอย่างที่เอาเข้ามาในทั้งหมดนี้ จะสังเกตกระจังหน้าหรืออะไรต่างๆจะไม่เหมือนกันละ จะไม่เหมือนในตัวท็อปตัวนู้น รวมถึงตัวไฟเห็นไหมไฟหน้าอันนี้จะเป็นตัวที่โชว์นี่ไม่ใช่ตัวท็อปนะคะ กระจังหน้าจะไม่เหมือนกันในส่วนชุดแต่งตัวนี้ที่มีมาให้ แน่นอนจะบอกเลยว่า Modellista ถ้าสังเกตชุดแต่งตัวนี้ก็จะมีนี่เลยนะเขาเรียกว่าครอบ ซุ้มล้อตรงนี้ก็คือครอบดำมาตัวนี้ก็จะเล่นลายตรงนี้มาละ เจ้าตัวเนี้ย ที่จับเนี่ยถ้าเป็นตัวท็อปตัวนู้นอ่ะจะเป็นสีเดียวกับตัวรถแต่ตัวนี้ก็จะเป็นสีเงินโครเมียมเงินไป จะมีเรื่องของลายสติกเกอร์เข้ามานะคะในส่วนที่มีชุดแต่งตัวนี้เข้ามา เอาล่ะคุณผู้ชมคะชุดแต่ง Modellista เนี้ยต้องบอกว่าเป็นชุดแต่งพิเศษที่ได้รับการออกแบบมาจากประเทศญี่ปุ่นนะ คุณดูตัวอย่างเลยเพราะว่าคันขาวเนี่ยเขาจัดมาโดยใส่ชุดแต่งของ Modellista เนี่ยให้คุณสามารถเลือกได้ไม่ว่าจะเป็นกันชนหน้าหรือ ในส่วนกระจังหน้าหรือจะเป็นด้านข้างแล้วก็รวมถึงด้านหลังด้านท้ายเรื่องของสปอยเลอร์ต่างๆอันนี้คุณผู้ชมสามารถเลือกที่จะไปเสริมความหล่อให้กับ Fortuner ของคุณนะคะอันนี้เลือกได้เลยซึ่งจะมีราคาตามที่คุณพอใจแล้วก็เลือกเข้าไปเสริมความหล่อความสปอร์ตกับ Fortuner ค่ะ เอาล่ะและนี่คือข้อมูลสำหรับการรีวิวของ Fortuner นะคะที่มีมาตัวล่าสุดนี้ เดี๋ยวเราไปติดตามกันต่อนะที่มาพร้อมกันนั่นคือตัว Hilux Revo ป่ะเดี๋ยวไปติดตามกันด้วย
ค่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับทริปไดในสัปดาห์นี้ค่ะแน่นอนค่ะสัปดาห์หน้านะคะเราก็จะเอาช่วงทริปไดดีๆแบบนี้มาฝากคุณผู้ชมกันต่อค่ะ
ค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวตอนนี้ไปพักชมโฆษณาก่อนสักครู่ค่ะ ช่วงหน้ากลับมาอัปเดตข่าวสารในช่วง Motor News กันค่ะ
All New Isuzu D-Max พลานุภาพพลิกโลก ผ้าเบรกเบนดิก รถยนต์ New Suzuki Swift Power You Up New MG Extender กระบะพันยักษ์ให้มากกว่าความแกร่ง
มาอยู่เราสองคนกันต่อนะคะ ในช่วง
Motor News ค่ะ Motor News สัปดาห์นี้นะคะ พวกเราก็รวบรวมข่าวสารกิจกรรมต่างๆนะคะ จากรอบสัปดาห์ที่ผ่านมาเอามาฝากคุณผู้ชมกัน จะเป็นข่าวสารและก็เรื่องราวอะไรบ้างนั้นไปอัปเดตพร้อมกันกับเราตอนนี้ได้เลยค่ะ
โตโยต้าเปิดตัว Hilux Revo GR Sport และ Hilux Revo รุ่นปรับปรุงใหม่ เป็นครั้งแรกของเอเชีย ซึ่งพัฒนาโดยหัวหน้าวิศวกรชาวไทย Revo GR Sport นับเป็นผลิตภัณฑ์ GR รุ่นที่ 4 ภายใต้แนวคิดของ Gazoo Racing ที่ว่าจากสนามแข่งสู่ท้องถนน Hilux Revo GR Sport มาพร้อมการออกแบบที่เน้นอารมณ์สปอร์ตทั้งภายนอกและภายใน จากชุดแต่งพิเศษรอบคัน โดย Hilux Revo รุ่น GR Sport ได้รับการพัฒนาพิเศษจำนวน 2 รุ่น คือ Hilux Revo GR Sport ขับเคลื่อน 4 ล้อ กระจังหน้าสีเดียวกับตัวรถดีไซน์ใหม่ และสัญลักษณ์ GR พร้อมชุดตกแต่งสีดำเมทัลลิกล้ออัลลอย 18 นิ้ว สติกเกอร์ด้านข้างและท้ายกระบะดีไซน์พิเศษ เฉพาะรุ่น GR Sport ภายในดีไซน์สปอร์ตโทนสีดำสลับแดง ระบบกันสะเทือนด้านหน้าแบบอิสระแบบปีกนกคู่ และระบบกันสะเทือนด้านหลังแบบแหนบซ้อน พร้อมคอยล์สปริงและเหล็กกันโคลง พร้อมกับโช้คอัพแบบ monotube และ Hilux Revo GR Sport ขับเคลื่อน 2 ล้อ ในรุ่น Low Floor หรือตัวเตี้ย กระจังหน้าสีเดียวกับตัวรถดีไซน์ใหม่ พร้อมชุดตกแต่งสีดำเมทัลลิกล้ออัลลอย 17 นิ้ว เครื่องยนต์ GD Super Power 2.8 ลิตร ระบบเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีด พร้อม Sequential Shift และ Paddle Shift ระบบเบรกหน้าแบบดิสเบรก มีครีบระบายความร้อนพร้อมคาลิปเปอร์สีแดง และสัญลักษณ์ GR และรุ่นย่อยคือ Hilux Revo รุ่น B-Cab หรือกระบะตอนเดียว Hilux Revo รุ่น Pre-Runner และขับเคลื่อน 4 ล้อ ที่นอกจากนี้ในรุ่น Mid ได้เพิ่มเบาะหนังสำหรับรุ่น High และ Rocco ที่เพิ่มฟังก์ชันความปลอดภัย และ Hilux Revo รุ่น Z Edition หรือรถกระบะตัวเตี้ยหน้าหล่อ Toyota เปิดตัว Fortuner GR Sport ครั้งแรกของโลก โดยมี DNA ของ Motorsport ภายใต้แนวคิดของ Gazoo Racing กระจังหน้าสีดำเงาดีไซน์ใหม่ พร้อมสัญลักษณ์ GR กันชนหน้าพร้อมชุดตกแต่งสีดำเงา มือจับประตูสีเดียวกับตัวรถ สปอยเลอร์หลังดีไซน์ใหม่ สไตล์สปอร์ต ล้ออัลลอยขนาด 20 นิ้ว พิเศษเฉพาะรุ่น GR Sport ภายในดีไซน์สปอร์ต โทนสีดำสลับแดง เบาะนั่งแบบเจาะรู เดินด้ายตกแต่งสีแดง พร้อมสัญลักษณ์ GR กุญแจรีโมท smart key ดีไซน์พิเศษเฉพาะรุ่น GR Sport ระบบกันสะเทือนด้านหน้าแบบอิสระแบบปีกนกคู่ และระบบกันสะเทือนด้านหลังแบบ four link พร้อม coil spring เหล็กกันโคลง พร้อมกับโช้คอัพแบบ monotube นอกจากนี้ยังมีรุ่นมาตรฐานที่เพิ่มกล้องมองรอบคัน และ Fortuner รุ่น Legender ที่เพิ่มฟังก์ชันความปลอดภัย อาทิ ระบบช่วยเตือนขณะถอยรถ และระบบช่วยเตือนมุมอับสายตาที่กระจกมองข้าง พร้อมกับ Toyota Safety Sense และยังมีชุดแต่ง Modellista เป็นชุดแต่งพิเศษที่ได้รับการออกแบบจากประเทศญี่ปุ่น Mercedes-Benz ย้ำความพร้อมในการก้าวสู่การเป็นผู้ผลิตรถยนต์ไฟฟ้าอย่างเต็มตัว ในประเทศไทยภายในทศวรรษนี้ ตามนโยบายของ Mercedes-Benz AG ทั้งการเตรียมความพร้อมในสายการผลิตของโรงงานประกอบรถยนต์ และโรงงานแบตเตอรี่ ต่อยอดจากการเป็นผู้นำในตลาดรถยนต์ PHEV ระดับ Luxury ด้วยผลิตภัณฑ์ที่มีหลากหลาย ด้วยกลยุทธ์ ด้วยบริการที่เป็นดิจิทัลมากขึ้น พร้อมเตรียมส่ง 2 รถยนต์หรู Mercedes Maybach GLS และ The New EQS ยานยนต์ไฟฟ้า 100% คันแรกที่ผลิตในประเทศไทย ลุยตลาดรถยนต์ไทยในครึ่งปีหลังนี้ นอกจากนี้ Mercedes-Benz ยังเตรียมผลิตและจำหน่ายรถยนต์รุ่น S-Class ที่เพิ่งเปิดตัวไปก่อนหน้านี้ในเวอร์ชัน PHEV ซึ่งจะมีการเปิดตัวอย่างเป็นทางการที่งาน The IAA Mobility 2021 ขณะเดียวกัน Mercedes-Benz ยังมีแผนการขยายเครือข่ายผู้จำหน่ายรถยนต์อย่างต่อเนื่อง เพื่อรองรับการเปิดตัวรถยนต์รุ่นใหม่ๆ ที่เป็นซับแบรนด์ของ Mercedes-Benz ทั้ง Mercedes EQ และ Mercedes-Maybach โดยล่าสุดได้มีการแต่งตั้งผู้จำหน่ายรถยนต์ Mercedes-Maybach อย่างเป็นทางการแล้ว 4 แห่ง Mazda Sales ประเทศไทย ร่วมกับสโมสรนครราชสีมา Mazda FC ประกาศเดินหน้าสานต่อนโยบายขับเคลื่อนวงการฟุตบอลไทยเป็นปีที่ 10 จัดงานแถลงข่าวแบบไลฟ์สตรีมมิ่งภายใต้สโลแกน สวาทแคท 2021 We will fight till the end สวาทแคท 2021 พวกเราจะสู้จนหยดสุดท้าย เปิดตัวผู้บริหารชุดใหม่ นักเตะใหม่ ชุดแข่งใหม่ จากแบรนด์ชั้นนำระดับโลก พร้อมงัดกลยุทธ์เด็ดทั้งเกมรุกและเกมรับ ที่จะมาสร้างสีสันให้กับแฟนๆ วงการลูกหนังเมืองไทย พร้อมนำทีมก้าวสู่อันดับที่ดีที่สุดในการแข่งขันไทยลีก 2021 ประเดิมนัดแรกออกไป เยือนหนองบัวพิชยะในวันศุกร์ที่ 3 กันยายน 2564 นี้ เวลา 18 นาฬิกา อีกหนึ่งไฮไลท์ของงานคือการเปิดตัวชุดแข่งขันประจำฤดูกาล 2021 ที่ได้แบรนด์ชุดกีฬาระดับโลก เกลเม แบรนด์กีฬาสัญชาติสเปน ผู้ผลิตชุดกีฬาชั้นนำระดับโลก ภายใต้การบริหารงานในไทย โดยบริษัท G22 จำกัด นำโดย นายกัน ตันสุวรรณรัตน์ กรรมการผู้จัดการ ในฐานะผู้นำเข้าและจัดจำหน่ายแบรนด์เกลเม ในประเทศไทยแต่เพียงผู้เดียว ได้เป็นพันธมิตรผู้สนับสนุนด้านเสื้อผ้าและเครื่องแต่งกายของนักกีฬา ภายใต้คอนเซปต์ Passion to Win โดยชุดหลักยังคงเป็นสีส้ม ซึ่งเป็นสีประจำสโมสร ส่วนชุดเสื้อฟุตบอลเยือน มาในชุดเหลืองและสีดำ สำหรับเสื้อแข่งขันในฤดูกาลนี้ จัดจำหน่ายในราคา 690 บาท ซึ่งแฟนๆ สวาทแคทสามารถสั่งจองได้ในวันที่ 29 สิงหาคม 2564 ผ่านช่องทาง sawatcatshop.com และช่องทางอื่นๆของทางสโมสร Ducati เปิดตัว Ducati Multistrada V4S ครั้งแรกในประเทศไทย ที่ถูกออกแบบให้มีความแข็งแกร่ง สวยงาม รวมถึง monocoque frame หล่อขึ้นมาแบบชิ้นเดียวไม่มีจุดเชื่อมต่อ เทคโนโลยีความปลอดภัย ทั้งระบบ Cornering ABS Ducati Traction Control Ducati Wheelie Control Ducati Quick Shift Up and Down และ Vehicle Hold Control เครื่องยนต์ Ducati V4 Gran Turismo Engine 1,158 cc เทคโนโลยีที่ล้ำสมัยจากในสนามแข่งกับวาล์วระบบใหม่ Spring Valve Return System ให้แรงม้าสูงถึง 170 แรงม้า Ducati Multistrada V4S ตอบโจทย์การเดินทางทุกเส้นทางและทุกสภาพถนน ด้วยโหมดการขับขี่ 4 โหมด คือ Travel Enduro Sport และ Urban ทำงานร่วมกับระบบช่วงล่างไฟฟ้า Ducati Skyhook ที่ได้รับการพัฒนาขึ้นจาก Ducati Multistrada 950S มินิประเทศไทย ร่วมกับบริษัท Millennium Auto Group จำกัด ร่วมกิจกรรม Mini United to Help the Fight Against COVID-19 ปฏิบัติการประสานใจส่งความห่วงใยสู่ผู้ติดเชื้อโควิด -19 ในกลุ่มผู้ติดเชื้อสีเขียว เพื่อร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยเหลือให้คนไทยก้าวผ่านช่วงเวลานี้ไปด้วยกัน โดยจัดขบวนรถมินิ อาทิ Mini Cooper SE รถไฟฟ้าไร้มลพิษจากตระกูลมินิ มินิครันที่แมนกว่า 15 คัน ไปร่วมเป็นยานยนต์อาสาสมัคร ส่งมอบเวชภัณฑ์ และถุงปันสุขจากกรมการแพทย์ สู่ผู้ติดเชื้อโควิด -19 ในกลุ่มผู้ติดเชื้อสีเขียวที่รักษาตัวที่บ้าน หรือ Home Isolation ซึ่งมีตัวแทนลูกค้า และสื่อมวลชนหลากหลายแขนงเข้าร่วมกิจกรรมส่งมอบพลังใจในครั้งนี้
ค่ะก็มาถึงช่วงท้ายรายการแล้ว ก่อนจะจากกันไปเหมือนเดิมเลย สามารถติดตามรายการของเราได้ทาง
3 ช่องทางเช่นเคยค่ะ ตามที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอนี้เลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นทางเว็บไซต์ Facebook Fanpage หรือว่า YouTube Channel ค่ะ
วันนี้ก็หมดเวลาของเราสองคนแล้ว พวกเราสองคนได้ใหม่สัปดาห์หน้า
สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ